คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการสร้างคำสั่งนะครับโดยดัดแปลงมาจาก Accordion นะครับมีคุณครูหลายท่าน ต้องการนะครับวิธีการสร้างคำสั่งนะครับ ทีนี้ ตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็มันต้องใช้ปลั๊กอินเสริม นะครับมันต้องใช้ปลั๊กอินเสริมผมก็เลย แนะนำในส่วนที่ ดัดแปลงแล้วแสดงผลได้ง่ายก่อนนะครับแบบตัวนี้นะครับทำยังไงนะครับคุณครูมาเริ่มเลยนะครับ คุณครูก็มาที่ widget นะครับ widget ตัวที่คุณครูสร้างแท็บไว้สมมติตัวนี้เป็นคำสั่ง โรงเรียนนะครับผมสร้างไว้เผื่อแสดงผลนะครับคำสั่งโรงเรียนนะครับ คุณครูก็ติ๊กคำสั่งโรงเรียนนะครับเพื่อเพิ่มบล็อกในคำสั่งโรงเรียนนะครับเลือก accordion นะครับเลือก accordion แบบคุณครูจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ ก็ผมเลือกไปแล้วกันนะครับ ทีนี้คำสั่งโรงเรียนก็จะสร้างกี่คำสั่งนะครับก็คุณครูก็ใส่เข้าไปสมมติผมสร้างเป็นตัวอย่างก่อน สัก2คำสั่งเนาะ โดยอ้างอิงคำสั่งจากตัว ของ OBEC Content Center ของศรีสะเกษนะครับเช่นตัวนี้นะครับผมก็ก๊อป ก็คือ ส่วนเรื่องคำสั่งนะครับส่วนเรื่องคำสั่ง นะครับซึ่งมันจะต้องแสดงผลพิมพ์แสดงผลเนาะ ผมก็ก๊อปแล้วก็มาวางนะครับก๊อปแล้วก็มาวาง ทีนี้ไอ้ตรงเพิ่มบล็อกตรงนี้นะครับคุณครูเพิ่มบล็อกตรงนี้นะครับคุณครูคลิกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วคลิกดูทั้งหมด นะครับคลิกดูทั้งหมดให้คุณครูเลื่อนลงมาตรง widget ที่มาแสดงผลนะครับให้คุณครูเลือกไฟล์นะครับเลือกไฟล์ ไฟล์ในที่นี้พอเราเลือกปุ๊บมันจะมาตรงนี้ เราต้องการอัปโหลด PDF นะครับอัปโหลด PDF คำสั่งที่เราสร้างไว้นะครับสมมติผมเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับผมก็กด Open ลงมานะครับ ก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่ ตอนนี้คำสั่งก็ลงมาแล้วนะครับผมลองอัปเดตดูนะครับ เมื่ออัปเดตดูเสร็จปุ๊บผมก็มาที่หน้าแสดงผลของเว็บไซต์นะครับ มาดูซิ ว่าคำสั่งเรามาไหมคำสั่งมานะครับ คำสั่งมาทีนี้ถ้าเราอยากเปิดให้มันยุบทำยังไงครับเหมือนเดิมที่เราเคยทำนะครับคลิกตัว accordion กด start with นะครับก็คือต้องกด start นะครับตัว panel มันจึงจะแสดงผลก็กดอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็กด reload อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับเมื่อกดตัวนี้ปุ๊บมันจึงจะแสดงผลเห็นไหมฮะ ทีนี้ตัวไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับสามารถปริ้นได้เลยหรือกดดาวน์โหลดก็ได้นะครับ คุณครูก็ลองทำดูนะครับถ้าทำไม่ได้หรือยังไงสามารถ แอดไลน์ส่วนตัวมาถามหรือตั้งกระทู้ถามได้ครับสวัสดีครับ